บังคับซื้อบัตรเพื่อเข้าชมหมอลำคณะดัง เพื่อเข้าชมอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่นะพี่น้องครับ แบบนี้ไม่แฟร์นะครับพี่น้องครับบ่แฟร์ต่อศิลปินบ่แฟร์ต่อคนพื้นที่บ่แฟร์ต่อคณะหมอลำและไม่แฟร์ต่อผู้จัดเป็นอย่างยิ่งนะครับ เหตุเกิดจากนะครับโพสต์ในเพจของคนมักหมอลำซึ่งผมเป็นแอดมินนั่นเองพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ เอฟ ซี คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้นะครับที่ให้การสนับสนุนผมตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ เอฟ ซี เหล่าหญิงเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับพี่น้องครับ เรื่องเล่าแบบนี้นะครับบ่น่าจะเกิดขึ้นนะครับบ่ว่าสิเป็นไผก็ตามเนาะพี่น้องเนาะอืมการที่จะแชร์นะครับรูปรูปนึงออกไปนะครับผมยินดีนะครับขอบพระคุณนะครับที่มีการแชร์ออกไปแต่นะครับแชร์แล้วแคปชั่นแบบนี้ผมไม่โอเคนะครับพี่น้องครับอืมซึ่งอยากจะฝากเตือนและขอชี้แจงอธิบายไปถึงนะครับคนที่แชร์ออกไปและนะครับพี่น้องครับประชาชนนะครับพี่น้องทางสุรินทร์นะครับหรือทุกๆคนที่เขามาเบิ่งในแชร์ในโพสต์ของคนมักหมอลำเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเพิ่นแชร์ออกไปนะเป็นเรื่องดีครับแต่แคปชั่นแบบนี้พี่น้องครับถ้าบ่บังคับขายบัตรให้ทุกหน่วยงานก็คงยากเพิ่นว่าเพราะถิ่นนี้คือถิ่นเขมรคนชอบสายหมอลำมีหน่อยเพิ่นว่าอันนี้บ่จริงครับพี่น้องครับอืมทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับเหนือใต้ออกตกอีสานนะครับทุกคนคือคนไทยนะครับพี่น้องครับอืมเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยนะครับเออหน่อยคนนะครับจะเชื้อชาติอื่นแต่สัญชาติไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอย่าด้อยค่าคนอื่นว่าเป็นส่วยเป็นเขมรเป็นลาวเป็นยวนเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนนะครับในประเทศไทยคือคนไทยแต่เราต่างกันที่วัฒนธรรมนะครับอย่างผมนะครับคนมักหมอลำแอดมินคนมักหมอลำบ่าวโด่งนะครับกับคนอีสานพูดภาษาอีสานนะครับพี่น้องครับเออเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เป็นคนไทยเช่นเดียวกับพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นที่ได้มาติดตามเบิ่งหมอลำในคืนคืนนั้นนะครับซึ่งทุกคนในพื้นที่เขารู้จักดีนะครับพี่น้องครับว่าหลายมือที่เพิ่นจัดงานมานะครับสี่สาหามือที่ผ่านมาคนน้อยมากคนในพื้นที่เขาจะรู้ดี ถ้าเป็นการบังคับขายบัตร เป็นอย่างครับตั้งแต่มือแรกจนก่อนถึงวันรองสุดท้าย คือผมมีคนคนคือหน่อยแท้นะครับ อืมผู้จัดถึงกับปวดหัวนะครับที่ผมได้ยินข่าวมาแบบนี้เพราะขาดทุนมาทุกวันแต่นะครับ มือสุดท้ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไป นะครับสนามแตกดังภาพที่เราได้เห็นได้ปรากฏนะครับ ซึ่งเขาก็งงคือกันว่าคนมาจากไหนมหาศาลขนาดนี้ นะครับพี่น้องครับ ถ้าจะบอกว่าบังคับ ขายบัตร คนมหาศาลขนาดนี้เจ้าบังคับเขาได้หรือ นะครับ แม่นบอกบังคับซื้อได้หรือเงินอยู่ในกระเป๋าเฮาแท้ๆนะครับเสียให้คนนั้นมายัดเยียดนะครับในสิ่งที่เราไม่ชอบ เจ้าจะยอมรับตรงนั้นหรือนะครับผมคนหนึ่งแหละครับบ่ยอมรับในสิ่งที่เราไม่รักไม่ชอบและจะต้องไปนั่งเบิงอยู่จังซี่แม่นบ่พี่น้อง เพราะฉะนั้นนะครับผมเชื่อสุดใจนะครับคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับเต็มใจและภูมิใจที่ได้เห็นวัฒนธรรมของคนไทยเฮานะครับบ่ว่าสิเป็นวัฒนธรรมทางภาคอีสานหมอลองหมอลำนะครับหรือวัฒนธรรมกันตึมหรือวัฒนธรรมอื่นๆเนาะพี่น้องเนาะของภาคอื่นๆภาคกลางลิเกภาคใต้ นะครับหนังตะลุงเอียงประมาณนี้นะครับหลายคนก็อยากเห็นวัฒนธรรมของ กลุ่มชนอื่นๆที่อยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่านะครับพี่น้องทางสุรินทร์นะครับลำดวนมือนั้นนะครับเพิ่นอยากเข้ามาเบิ่งเข้ามาเห็นนะครับอีหลาอุ๋งอิ๋งยิ่งนะครับอุ๋งอิ๋งกำลังมีชื่อเสียง นะครับผู้ใดก็อยากเห็น ดาราศิลปินที่กำลังมีชื่อเสียงกำลังโด่งดังแม่นบ่พี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วนะครับครั้งนี้ผมจะถือว่าเป็นอุ๋งอิ๋งฟีเวอร์และหมอลำฟีเวอร์แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะผมบ่เชื่อเด็ดขาดนะครับว่าตรงนี้จะเป็นการบังคับขายบัตรนะครับเพราะฉะนั้นให้เกียรติคนสุรินทร์ นะครับให้เกียรติคนทุกพื้นที่ของประเทศไทยอย่าด้อยค่าคนอื่นว่าเป็น คนนั้นเป็นคนนี้นะครับพี่น้องครับอืมจังใดนะครับต้นเหตุก็เกิดจาก โพสต์ของคนมักหมอลำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนมักหมอลำขอกราบประทานอภัยนะครับในส่วนนี้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะผมอยากจะเข้าไปตักเตือนคนนั้นแล้วกันนะครับพี่น้องครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถูกบ่ควรคลิปนี้นะครับต้องขออภัยนำด้วยครับบ่มีเจตนาบ่ดีนะครับเพียงแค่อยากนำเสนอในมุมมองของคนมักหมอลำในมุมมองของคนที่ นะครับโพสต์ภาพภาพนี้เริ่มต้นและเริ่มแรกนะครับก่อนจะมีการแชร์ออกไปนั่นเองพี่น้องครับอย่างใดผมก็เชื่อสุดใจอุ๋งอิ๋งฟีเวอร์แน่นอนครับพี่น้องครับเอาเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนผู้จัดนะครับพี่น้องครับใกล้เทศกาลปีใหม่ใกล้เข้าดาวแล้วนะครับหวังว่าจะร่ำร่ำรวยๆวิกแตกทุกที่ทุกงานนะครับและเป็นกำลังใจให้ศิลปินรักษาสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะมันอากาศมันเย็นแล้วหนาวแล้วนะครับเพื่องานที่ดีเพื่อผลงานที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับและความเจริญก้าวหน้าของหมู่คณะนั่นเองนะครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ